ไหมคะเนี่ยที่เขาบอกว่าเส้นใจนะคะ วิ่งไปเนี่ยสุดฝ่ามือเป็นเส้นที่ดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่ทำแล้วมีอำนาจบารมี เพราะอะไรเนินของเขาสมบูรณ์ เนินคือดิน ดินกว้างสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์
แล้วถ้าเกิดว่าดินกว้างๆเราก็ปลูกที่ได้เยอะถูกไหมหนูจะใส่ดวงดาว หนูจะใส่สี่เหลี่ยม หนูจะใส่ V Victory เห็นไหมมันไม่อึดอัดไหมถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ก็เหมือนคนปลูกบ้าน <laughs> มันมีเนื้อที่ให้เดินรอบบ้านด้วย <laughs> นะคะอ่ะถ้าเกิดว่าเนินมันไม่สมบูรณ์ เนินมันอย่างเงี้ย เนินมันเป็นอย่างเงี้ย ติดกับชิดกับเส้นใจขึ้นไปชิดบนบนข้อมืออย่างเงี้ยใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วหนูคิดว่าการปลูกอะไร ปลูกอะไรลงไปเป็นยังไง
แคบ คับแคบไปหมดเลย
เหมือนมีที่ร้อยตารางวา ก็ปลูกบ้านร้อยตารางวา
ใช่
อึดอัดไหม แต่ถามว่าบ้านนั้นอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะ ก็กลายเป็นว่าความสำเร็จที่คุณได้มา คุณต้องใช้ความพยายามนะ จะเจอปัญหามากมาย แต่ก็สำเร็จ ต้องดูอะไร เส้นวาสนาของเขาด้วย ว่าเขามีเส้นวาสนาไหมนะคะ มีเส้นเกียรติยศไหม มีเส้นธุรกิจไหม ก็ทายได้ค่ะว่าถึงเนินของคุณจะไม่สมบูรณ์ แต่ชีวิตของคุณที่ได้มา คุณก็บากบั่นมากกว่าคนอื่น สองเท่าสามเท่านะคะ ถึงจะมีวันนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือการดูเนินนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้านะคะ